ในหลักสูตร MME นะครับจะแตกต่างจากหลักสูตรปริญญาโทในลักษณะอื่นนะครับเพราะว่าพื้นฐานของเราเนี่ยเราสอนให้ คนที่มาเรียนนะครับมีจิตวิญญาณนะครับหรือมีความคิดนะครับเขาจะคิดเขาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคิดอย่างคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเรียนการสอนเนี่ยนะครับจะไม่ได้มุ่งเป้าไปให้ว่าเวลาคุณเรียนแล้วคุณจะต้องไปทำงานในองค์กรเป็นเป็นผู้จัดการหรือเป็นลูกจ้างนะครับแต่ว่าคุณจะต้องไปทำงานโดยที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเรียนการสอนเนี่ยนะครับจะเรียนโดยที่มีเป้าหมายตรงนี้เป็นหลักนะครับแล้วเราจะใช้ระยะเวลาในการเรียนเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งปีนะครับเริ่มต้นในเดือนมกราคมนะครับแล้วก็สิ้นสุดประมาณเดือนธันวาคมนะครับหนึ่งปีเต็มนะครับโดยที่ในหนึ่งปีนี้นะครับจะมีอาจารย์จากทาง Babson College นะครับเข้ามาบินมาจากอเมริกานะครับมาสอนนักศึกษา นะครับเป็นระยะระยะอยู่แล้วในทุกๆวิชานะครับทุกๆวิชาเนี่ยจะมีอาจารย์จาก Babson นะครับมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนนะครับอีกทั้งนักศึกษาเนี่ยนะครับยังได้มีโอกาสใช้เวลานะครับไปศึกษาที่อเมริกานะครับนะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับที่ Babson College นะครับเป็นเวลาทั้งหมดสองเดือนนะครับไปใช้เวลาตรงนั้นหนึ่งเทอมซัมเมอร์เลยเต็มๆนะครับเพื่อที่จะ ให้รู้ถึงบรรยากาศนะครับแล้วก็วิธีการในการที่จะการเรียนนะครับการที่ไปเยี่ยมชมกิจการต่างๆที่อเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่มาเรียนเนี่ยนะครับเขาจะได้ความรู้จากทั้งตอนที่อยู่เมืองไทยนะครับแล้วก็ตอนที่ไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยนะครับส่วนที่ถามว่าในหนึ่งปีนี้ทำอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยนะครับมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดประมาณสี่ช่วงหลักๆนะครับอย่างช่วงแรกเนี่ยนะครับประมาณห้าเดือนนะครับเราจะใช้เวลาที่เมืองไทย นะครับโดยที่เราจะเรียนเรื่องของวิชาต่างๆที่จำเป็นที่เป็นพื้นฐานในการที่จะไปเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นวิชาพวกนี้นะครับจะเป็น วิชาที่เป็นพื้นฐานของการทำธุรกิจโดยทั้งนั้นนะครับ คนที่จบมาจากสาขาอื่นเนี่ยก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการที่จะปรับตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้มีความรู้ทางด้านบริหารธุรกิจมากขึ้นนะครับ ห้าเดือนแรกที่เมืองไทยนะครับ ถัดมาอีก สอง เดือนนะครับ เราจะไปที่ Babson นะครับ เราจะเป็นบินไปด้วยกันทั้งหมดนะครับที่ Babson ซึ่งเวลา สอง เดือนนี้ทำอะไรนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ Idea Generation ในการทำธุรกิจนะครับ มันก็หมายถึงว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีการคิดไอเดียคิด business ต่างๆนะครับ business model ต่างๆ ว่าจะทำธุรกิจออกมาในลักษณะไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเด็กก็จะ ฝึกคิดนะครับแบบเจ้าของธุรกิจว่าจะหาโอกาสจะหา วิธีในการทำธุรกิจได้อย่างไรนะจากที่ Babson นะครับเสร็จแล้วนะครับใช้เวลา สอง เดือนเสร็จนะครับก็บินกลับมาที่เมืองไทยนะครับเราจะมีเวลาอยู่ประมาณ สาม เดือนนะครับในการที่จะเริ่มเรียนนะครับไปพร้อมๆกับการฝึกทำตัวแผนธุรกิจนะครับซึ่งแผนธุรกิจนี้นะครับจะถูกดูแลนะครับหรือควบคุมนะครับโดยอาจารย์นะครับทั้งจากของ BUSEM เองนะครับและจากของ Babson นะครับแล้วอีกทั้งเรายังมี mentor หรือเรียกว่าพี่เลี้ยงนะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจจริงๆนะครับมาช่วยในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจที่นักศึกษาต้องการที่จะเรียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอสิ้นส่วนนี้นะครับส่วนที่สามเนี่ยนะครับนักศึกษาจะได้ฝึกทำแผนธุรกิจจริงนะครับฝึกในการที่จะวิเคราะห์ต่างๆ โดยที่มีอาจารย์และพี่เลี้ยงช่วยกันนะครับแล้วตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของการ pitch นะครับก็คือนำเสนอตัวแผนธุรกิจ โดยที่ผู้ที่มาฟังนะครับจะเป็น venture capitalist นะครับนักลงทุนนะครับในธนาคารต่างๆนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะมานั่งฟัง แล้วก็จะให้คำวิจารณ์นะครับ คำแนะนำนะครับในการทำธุรกิจนะครับนี่คือช่วงที่สามนะครับช่วงสุดท้ายนะครับเวลาเหลือประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับจะเป็นช่วงที่นักศึกษาจะต้องเริ่มที่จะทำธุรกิจจริงๆของตัวเองละนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์และพี่เลี้ยงนะครับก็จะช่วยนักศึกษานะครับใช้เวลาช่วงแรกๆเนี่ยนะครับในการที่จะคอยดูในการสตาร์ทธุรกิจหรือเริ่มธุรกิจของตัวเองว่าควรจะทำอย่างไรถึงจะเริ่มแล้วนะครับเริ่มอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้คือระยะเวลาคร่าวๆนะครับที่เราเรียนกันโดยใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ปีครับ